ครับผมสวัสดีครับวันนี้เดินทางระยองนะครับ กับบาลานนะครับบาลาน ครับเดินทางนะครับ วันนี้ ไประยองสนามกัดปลาระยองนะครับ สนามกัดปลาระยองวันนี้ไปซ้อมปลากันที่ระยองนะครับปลวกแดงเพิ่งออกเดินทาง นะครับ ตัดปลาไป10 กว่าตัว วันนี้
ไปขาล็อกกี้ป่ะ
ไปฆ่าล็อกกี้นะครับวันนี้ ไปฆ่าล็อกกี้ล็อกกี้มีปลาเก่ง
เออ
วันนี้จะไปฆ่าล็อกกี้กัน
เออ
<laughs> ล็อกกี้มีปลาเก่งล็อกกี้ ออกกทม13 ตัว เสมอแค่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นชนะหมด เห็นว่าปลาเก่งวันนี้เดินทางไปหาล็อกกี้หน่อยวันนี้
ไปฆ่าโดยเฉพาะใช่ไหมไม่ใช่ไปเอานะ
<laughs> นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางครับมุ่งหน้าเข้าสู่ สนามปลวกแดงระยอง <laughs>
บ่ได้เงินของเขาดอกแต่ว่าหักเป็นหน่วยหาตอแตะหาขาอย่างเขานั่น
ได้ ลงยูทูบกันบ่ได้ลงก่อนเนาะ ระยอง บางแสนเป็นยังไงครับบางแสนนะเลี้ยงปลาไหมตอนนี้ <laughs> บางแสนกับพ่อเยสอนนะครับ เลี้ยงปลาไหมตอนนี้
ห้องมันคุยได้ก็บางแสนกับพ่อใหญ่สอนมันบ่ กับคนอื่นคุยกับเขายากมันบ่
<laughs> คุยยากนะครับปลาเขาเก่งเยอะคุยยาก คุยกับคนปลาเก่งๆนี่มันคุยยากนะครับ ปลาร้อนไม่เก่ง เล่นที่ทอมีนะครับ พวกผมเล่นแค่มี
แค่สนุก
ปลาเก่งก็ เก่งจริงนะครับปลาเขา ปลาเรามันกัดแค่ได้แค่300 500พอ
หารอกินน้ำแซ่บนะ หารอกินน้ำกัดซุ่มกัดเก่งเลยเนาะ
ตอนนี้ผสมปลายังไม่ลงตัวนะครับ รอให้ กลับไปอยู่บ้านนอกก่อนนะครับของผมกับปลาลานนี้ก็รอประมาณ300บ่อแล้วนะครับ ประมาณ300บ่อแล้ว พ่อปลาแม่ปลา ของพี่คมสันนะครับ นำเข้ามา ทำฟาร์ม หลายๆค่ายนะครับมารวมกัน เก่งไม่เก่งไม่รู้เจอกันที่สนามอย่างเดียวนะครับปลาลานว่า <laughs> เก่งไม่เก่งไม่รู้เจอกันที่สนามอย่างเดียว
ไม่สอบหรอกสอบสนามอย่างเดียว
ไม่มีซ้อมนะครับ300 500เจอกันที่สนามอย่างเดียว ปลาผสมที่นี่มันก็ไม่เหมือนผสมที่บ้านเราหรอกครับ มันมีผลกระทบเยอะ ผสมที่หอพักของเรามันก็ไม่ได้โดนแดด ปลาแล้วก็ดินก็ไม่ได้ใส่ ในบ่อผสมก็ผสมในกระมัง เก่งก็เก่งแป๊บเดียว เก่งไม่ยาวกับเขาขึ้นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วก็ลงแล้ว ถ้าใครมีปลาเก่งๆนะครับถ้าอนุเคราะห์ก็ส่งมาให้ปลาลานหน่อยนะครับแต่ต้องเก่งจริงนะ เอามากัดเล่นหมดนะครับ
การระดับแชมป์เนี่ย
<laughs> เนี่ยครับเอาส่งมาให้ปลาลานหน่อยนะครับ
ผมกัดปลาระดับแชมป์นะแต่ปลามันไม่ค่อยเก่งเลี้ยงก็ไม่ค่อยเก่ง
บอกว่ามีแต่เอาปลาแชมป์ปลาแชมป์มาให้พอเอามากัดไม่ถึงแชมป์สักตัว เอามาให้ปลาลานหน่อย
<laughs> ก็ได้แค่300 500
เห็นปลาเก่งๆก็มาให้แกหน่อยนะครับ เพราะว่าเอามาทีไร มันไม่เหมือนกับคำว่าแชมป์มันถ้ามันแพ้ก็รู้ว่ามันแพ้เก่งจริงนะ ของแกนะ
มาทางนี้มันวิวดีเนาะ
นี่ครับบรรยากาศดีๆกับตอนเช้านะครับกับการเดินทางของเราในวันนี้ นะครับ ถนนวิ่งง่ายนะครับ ข้างในก็เป็นทางด่วนนะครับแต่พวกเราไม่เข้านะครับข้างนอกก็วิ่งได้ตลอดนะครับรถไม่ติดนะครับ วิ่งรอบนอกอย่างเดียว เข้าไปข้างในก็เสียตังค์ แต่นี่มันวิ่งสบายรถไม่เยอะ เดี๋ยววันที่27นะครับวันที่27เปิด เห็น เจ้าสนามกทม นะครับ ว่าจะเปิด นะครับ ว่าสนามกทม พี่ดีโอว่าจะเปิดนะครับ ก็ว่าจะไปอยู่นะครับวันที่27นะครับไม่มีปลาก็จะไปนะครับจะไปดูปลาเก่งกันนะครับ หาดูปลาเก่งๆกทมเมื่อวานนี้ก็เห็นกัดกันนะครับ
แต่ไม่เก่งใช่ไหม
แต่ไม่เก่ง
<laughs> มาดูกับของเราแล้วของเรากินสบายใช่ไหม
เห็นว่าแน่ๆไปก็ล่วงเหมือนกันนะครับปลามันเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่มั่นใจมากอะไรก็ไม่ได้
ของเล่นของเล่น
มันเป็นของเล่นนะครับมันเป็นของเล่น กัดดีๆวิ่งหนีก็มี แต่มั่นใจอะไรกับมันมากไม่ได้หรอก ร่วมสนุกที่กทมวันที่27ครับรถเยอะๆคนมาตลาดนะครับเนี่ย เห็นรถเยอะๆไหมเนี่ย มีคนมาตลาดนะครับ ตลาดหนองค้อ ตลาดหนองค้อนะครับคนมาตลาดนะครับตลาดก็อยู่ด้าน ขวาเราเนี่ย คนเยอะมาตลาดเนี่ย ไม่รู้มาซื้อหรือมาเดินนะครับ <laughs> ไม่รู้มาซื้อหรือมาเดินมาอะไรนะ คนเยอะตลาดแต่เราไม่ลงนะครับแต่เราไม่ลงเดินนะครับ ถ่ายให้ดูเฉย มาขายของมาอะไร ตลาดในวัดนะครับ ครับดูนะครับนู่นข้างใน ตลาด คนชอบมาเดินนะครับตลาดนี้ หลังจากเขาเลิกงานอะไรมาออกกะมา ไม่ได้รับม.33แล้วครับ แม่ค้าเก็บตังค์ครับ เท่าไหร่ครับ
พายุว่าโพสต์ว่าไปอยาก เอากับทีมงานบ้านตอนนัดเลยว่าซั่น
เฮ้ย
พายุ บ่ถึงขนาดนั้นหรอกที่
อืม
เก่งได้ก็บ่คิดว่าจะนัดตัวต่อตัวดอกคือยังอยากฆ่ากันนะโพด
แม่น บ่แม่นว่า
เออคือบ่อยาก
กันโพดมันสิเขาเริ่มสิ ครับผมอิ่มแล้วเดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อ ร้านข้าวมันไก่กินข้าวมันไก่ ปั๊มปตท.
โอ้ยเอารถสี่ประตูมากก็อยากมาแก่นั่นน้ำเขาเนาะเฮ็ดต้อยม้อยอยู่ เก็บเท่ยังกระดอกกระเดีย
นี่นะครับไส้อั่วร้านนี้นะครับเนี่ยอร่อยนี่ไส้อั่วร้านนี้ นี่
ไส้อั่ว
ครับมีไส้อั่ว ไม้ละ20 บาท ไม้ละ20 บาท50,000 50,000 กีบ ไปครับเดินทางต่อ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึง เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามปลวกแดง
แต่ว่าสรุปแล้วคือ ปลาของเรามันบ่ทันลงไปอีกนะแต่ว่าก็กัดแพงเลยคือกัน แต่มันสู้บ่พวกผมบ่ได้
บ่เที่ยวอาจจะเที่ยวของผมสันอาจจะเลี้ยงโดนก็ก็ได้
ครับ
มันเป็นปลาเก่าไปแน่แล้ว
ปลาคนละบ่อแต่ว่าเขาเจ้าก็สิอ่านกินน้ำเลี้ยงเฮานี่ล่ะ
อืม
เพิ่นเฮาเดินทางไปไกลแหน่
บ่เดินทางบ่ค่อยมีปัญหาดอกน้ำเลี้ยง
อ๋อรถติด
เอาแข่งเรื่อยๆแข่งเรื่อย
มันมักอยู่น้ำหน้ามันบอก
แต่ที่ว่าเขาฟังหลาน้ำหนองน้ำหยัง คนสมัยใหม่มันไม่ค่อยโหดหรอก การทิพเขาอ่ะทิพข้าวข้าว่าซั่น
ไม่เห็น เกิดบ่ทันบ่
บ่ฮู้จัก เกิดบ่ทันมีคือเก่าแหล้วแต่คนบ่ฮู้คนบ่ได้ศึกษาในเรื่องธรรมชาติเนาะ บ่ได้เข้าป่าเข้าเมืองไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือคนสมัยเก่าเด้
84
103 นี่
103 103
อยู่ 105ก็ลดน้ำหนักเท่านั้น
โอ้ ได้กับ100
เนี่ยลุงหมดว่า
กัดกับตับพักดีเป็นไงหา107มาสั่งแหน่
เอามีเดี๋ยวก็พอ
เอาคืนมาอยู่
ก็เก็ตว่ากันนี่เก็ตเจ็ดนี่
เราเจ็ดเอาคืนมาอยู่
เออนั่น อาทิตย์หน้าโลด
ที่นาคนละ
เห็นชื่อไว้บ่ได้ป่าเฮาญาติมันหลง
บ่เจ็ดดอกบอกนี่เก้าคนละนี่
ใส่ไปเก่าโอ้ย107มันสิไปเก่าจังได๋
ผมมาเกินไป
แหมนี่เป็นน้ำหนักเก่าวางหันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะ
ต้องหกแปดอีกคุณไร
ดึงขึ้นไปยังฟ้าแล้วนะ ดึงนี้ก่อนก็เลยตัวออกมาข้างนอกก่อนก็เลยตัว พุ่นแล้วบ่เปลี่ยนน้ำเด้ข้านเปลี่ยน เปลี่ยนกับข้านแช่น้ำประปา ข้านตากน้ำ
อันนี้109
บ่เก่า
หนึ่งบ่
หนึ่งขึ้นยังว่า
107ผมมาอยู่
มันสิบริการนี่ก็เรียกไปกรุงเทพหรือเกาหลีเดี๋ยวนี้มันจะมันสิ
โอ้ยเลี้ยงออกกับที่นาซะที่นามีหลายอยู่เด้
หลุดร้อยกับยามันมันสิแบบคนว่ามันเก่าเก่ากับยามันเก่าก็เลี้ยงไปกัดอยู่นี่ละ
อาทิตย์หน้าผมมีได้หนึ่งขึ้น
หนักนี่มันว่าน้ำหนักบ่ดีเด้น้ำหนักดีเด้เนี่ยซ้ำนี่
ร้อยร้อย
เออร้อยกว่า
ไปที่มันโอ้แสดงว่าผมตั้งในเสียแต่สั่งได้บ้าง
อันนี้ จากเดี๋ยว
มันก็107นะ อาทิตย์ผ่านมา
แม่น
สั่นเด้
ผมท่านได้กดอยู่
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เอาแบบหกคนอีกแล้ว
เออ
เอา
สิมา
คนไปให้เขาตัวเนาะ
หยอดหยอดไฮโลอีกบอก
ทีมงานตัว
เอาเลยบ่เป็นเด้อเอา
ชื่อ
บ่เสียดอก
ครับขอบคุณครับ
เอา พอดีเลย
เจ้าของกิน
ครับขอบคุณครับผม
ของกำมาย่าของกำ
กิ
กินเลยกินเลย
ซุ่มนี่เก่ามาเนี่ยนี่
มาอย่างไรเสร็จ
ว่างันบ่ได้เสียดี103
นี่แล้ว103
ตัวกันมาเลยเห็น
38เรียนมันใหญ่โพด
เดี๋ยวจะตีก็ยัง
พูดอ่ะ
โอ้ยยังเอายังกดกับผม
แล้ว
เริ่มไรแล้วเริ่มไรแล้ว
ผมหูเลี้ยงเลยเด้ประเภทบัญชี
เนี่ย
ครับ
เลยเงิน
โอ้ไปหันละ
ไปบอกกับล็อกกี้ก็ได้
เออบอกกับ
เจ้ามีแพ้เดียวแพ้จมน้ำ
คนของเรากี่ลงมาก่อน
จับไผกัดไผ
จับไผกัดไผเอาสิไป เออนั่นละอ่านแพ้จมน้ำ
กัดปากเพิ่นให้เก็บปากเด้กัดโลดกัดปากนะ
เออกัดเลย
กัดได้กัดโต
เออ
เอามาอีกเอา
ไป
เดี๋ยวอุ่นกับล็อกกี้
เต็มดังเลยวะเนี่ย เห็นว่าพ่อไม่เมฆ
ใส่หน้าแง่งครับ
เต็มดังเลยน่ะ
ดิ้นแล้ว
นี่ป่าเฮาฟังเนี่ย
เออนั่นละ
ดิ้นเข้ามา
ใส่ดังเพิ่นเลยน่ะ
ดิ้นเข้ามา
เออ
ดิ้นเข้ามาเต็มเต็ม
เดี๋ยวก็หายใจบ่ได้
เต็มเต็ม
ลากลงมาลากลงมา
ซอกดีเลยนะ
เต็มเต็ม
อ้าวลากลงมาลากลงมา อันนั้นก็บ่ยอมลง
เพิ่มจะเอิ่นซื้อกันนะเพิ่นทายยูทูบ
แม่นบ่เอ้านับกันนะ
ตัดออกก็ได้หรอ
ถ้าบอกว่าเรียกผู้พันว่าอย่างเงี้ย
ตัดออกได้วะเนี่ย
บ่ใครหรอก
จมอีเลีย
แผลใต้น้ำนี่
คาอีกคาอีก
แผลใต้น้ำนี่
แควเยอะแควเยอะ
มันเสียเครื่องไหลเด้เครื่องใช้
ใต้น้ำนี่เออ
เขาบ่ตรงอะเสียเนาะมันเรียกว่าน้ำ
เอาแผลใต้น้ำนี่ไปเร็วๆนี่ละ
ไปย้อนแพ้แต่น้ำ
เออ
ป่านบ่ได้แพ้กันนี่แต่ว่ามันแพ้กันแพ้กัน
แพ้ให้ตัวเอง
มือล่างร้อย
ครับ
มันย่อมแบบย่อม
เอา
คันเขาลงไรก็คือแพ้ไปเลยนะเขาบ่ไรก็ตีปากกลางเสมอ
เมื่อยเดี๋ยวมันจุกท้องอีกเลยแต่ภาคอีกัดท้องกัดเครื่องกัดอันนั้นก็สิบิดอยู่ห่า3-4รอบ
เขาบ่ไรมันอยู่เสมอ
ปาสนะเหรอเด้
มีทุนเหรอเด้อจริง มีทุนเหรอเด้
แต่นี่มีทุนแล้วอันนี้ ลุงเอาวะ
เอาตำเอียว
แต่ตามเดียว
ตำซีเอา
ตามสี่
กัดหางขึ้น
หนักเลย
ยากแล้วบ่มากันยากตัวนี้
มันตอนนั้นตัวความคิดเห็นมันตรงกันการพนันก็เกิดขึ้นเนาะ
เอาเสียงตำอีกเนี่ยเอา
เออนั่น
มาสูง
ตั้งหยังบ่ฮู้เดียวกัน
บ่รู้คือกันละเอาสั้นเนาะสั้นก็เอาแล้วแหล้ว
สีสองเดียวนี่แหละ
เอาสูงนะ
เอาต้องตัดสูงแบบนี้
อีหยังวะ
ออกตัวเนาะ
เอาเปิด
มีการออกโตลงเถื่อแล้วลงเถื่อก็
สอง
6สูง20
เอาได้ทุนอยู่ดอก
หนึ่งสองสามสี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สี่นี่คือใจเท่าไหร่
80
หนึ่งสองสามสี่สองหนึ่งสองหนึ่งสอง
หกสูง
เปิดเลย
ใจคล่องเลยวะเอาบ่เอาสิบ่เอา
โอ้ยเอาละเนาะเอาหาพยาเมฆพยาเมฆเมีย
หาเงินค่า
ค่าเสียเนาะ
เอาอย่างเดียว
กันบ่ได้เลย
เบิร์ดอะไรครับประกันมาหัน
มันจ้าง
300ผมว่าหกเหรอหกหาแล้วลูกมีคนอยากบ่หกนี่
ยัก
ผมติ่งหกให้100ได้บ่
โอ้
11
เสีย
กินไม่ได้กระสัน
สี่กับบ่มี
สามคน
เอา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  ขาแล้วขาแล้วเอาเอา
สามมา
เอา
แม่จะมันกินกระต่าย
15ครับ15 15โอ้ย
ผมจะได้ตาเดียวนึง
ยังไม่ลง
บิดมาบิดมาบิดมา บิดมา บิดมา เอาเอา เอา เร่งมาเร่งมา
ปกติ
ระวังหู
ได้ซ่อมบ่จังซั่น
ระวังหู
ซ่อมแล้วอันนี้ก็ซ่อม
เท่าโต
จมน้ำที่
เท่าโต
เดี๋ยวได้ร้อยเท่าไหร่
140กับ340ต้นบ่
140
แม่นบ่
เออบ่แม่น
บ่แม่นเด้
โป๊ะ
เสียง90ไปร้อยมากก็ได้ทอนให้50
ไปร้อยบ่มีแล้ว
ลงจักบาท
อ๋อกัดหู
ลง 140
ลอง 140
140
เอ๊ะบ่
140 บาทได้70
เออได้70ได้โตเท่านึงเนาะ
หนึ่งสองสาม60ก็เอาละ
อยู่ไหน
อันนี้
อืม
50เท่าไหร่ได้เท่าไหร่นี่
เดี๋ยวคนละแผล
ตัวพร้อมเนี่ยนี่
ตด 10 บาทกัก 40
เสียน้ำหลายเด้อ
เจ้า
จาก40ได้60
ทองไข่ข่อยไหน
60
อืมอืมอืมดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
แง่พัง
แม่นิ่งแม่นิ่ง
110
110หนึ่งสองสามสี่ห้าร้อย
เอามา 120เลย
เหมือนเอาแล้ว
เอาคนละ เขาเจ้าขี้โกงเขาได้นี่
แมน
แม่น
โอ้แผล
พัน
เหนียวเลย
เอา
แม่นอีหลี
เอาเลยไปตะพื้นตะพื้นรถ
เขาแข็งแรงแข็งแรงกว่าเฮา
อืม
เพราะว่าป่าผมบ่ได้เฮ็ด
ส่วน
อุ้ย
สวด
ไปบ่ไปบ่ฮู้แล้ว
บ่ไปก็อยู่ซี่นะ
แต่ว่านี่เหลือไปเดียวคนรู้
อืม
ยาสูบกับเบิดโอ้หมด
บ่รู้ดอก อืม
หายามาสูบกันดีตัว นี่ได้เสียกับเสียอะไรไอ้สันเอ้ย
สองมาดีเนาะ
ง่ายท้องเนี่ย
คิวไปบ่ อ๋อโอ้เสียเงิน
ว้าได้ๆก็ให้แน่
200เลยวะ
กินลวดคักหลาย
โอ้ตายตาย
เรา 300บ่
ลงบ่ได้เกียเออ
เสียร้อยเดียวก็
อ้าวได้แล้ว
ม้วนเด้
โตนี่
สีม่วงแล้ววันนี้
ม้วนเด้ลูกม้วนเด้
ได้ปะ
กลับแล้วเด้อวันนี้
เขาจี้ไปแล้วม้วนเลยเด้
เสีย 500ไปก็ร้อยเลยแบบนี้
ม้วนเด้
เอาแต่ได้ 80 บาท
ตาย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 
ม้วนเด้ เออขยับมาขยับมา
เอาได้80 บาทก็เอา
โป๊ะ
นี่หยังวะ
โป๊ะ
มากกว่าได้ลุง
ดิ้นแล้วลูกดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
บ่มักตาเนี่ยแต่สิลงให้เขาอยู่
อ่า
ลงมา
ไล่เข้ามาไล่เข้ามา ไล่เข้ามาไล่เข้ามาไล่เข้ามา ดิ้นเข้ามาดิ้นเข้ามา
บ่
ดิ้นเข้ามา โอ้ยขาไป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 เดี๋ยวนี้
โอ้ท่าที่มันบ่เป็นตาไปมันเชิญซื่อๆ
เออ หนังออกมาแล้วหนังออกมาเป็นแผ่นแล้ว
เอ้ย
เออ
เปิดเนาะ
เอ้ย
เปิด
นั่งหาอยู่ หาต่ำ
หนังออกมาเป็นแผ่นแล้วหนังออกมาเป็นแผ่นแล้วเอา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 ต่ำไปต่ำไป
กินบ่ได้ดอกนะกินได้ก็ลงหาเดียว
ๆนั่งหาอยู่ด้วยหาจักสิลงหาหยัง
เอาเอา
คือบ่ลง
กึ่งแล้วลูกเขาเริ่มกึ่งแล้วเริ่มกึ่งเริ่มยิ้มแล้ว
เขย่าไหมเอาหานี้ก็ได้
ยิ้มสยามแล้วเอาไปแล้วเรียบร้อย
เบิ่งก็ได้
เปิดเบิ่งก็ได้
ว่า
ไปแล้ว
นะ
อันนี้ไปเบิ่งแม่
ยังบ่
เออ
เอ้ยเบิ่งลูกมันตอน
เสียดาย
ไปแล้วไปแล้ว
นี้